เอาละทุกคนครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับการเดินทางครั้งแรกครับกับ Zontes 350E และก็ 350D ครับผมทริปนี้นะจะพาไปทดลองขับขี่รถคันนี้และจะนำ5 feeling มาฝากทุกคนครับติดตามชมกันว่าถ้าคุณสนใจ Zontes 2 รุ่นนี้ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างครับ ไปเลยครับผม ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะลอง Zontes เป็นครั้งแรกครับ หลังจากที่ส่องมานานในเน็ตนะแล้วก็เปิดตัวนะครับ บอกเลยว่า มาครั้งนี้เขามาไม่ใช่เล่นๆนะมาจริงมาจังฮะ ตอนนี้เราก็ยิงยาวนะครับจากกรุงเทพมาแวะกินข้าวคลองโคนเรียกว่าหวดกันมายาวๆนะจนถึงเขาเต่าครับอยู่เลยหัวหินมานิดหน่อยอาจารย์จะเข้าปราณบุรีครับผมจริงๆแล้วตอนนี้ผมว่าผมได้ feeling แทบจะทุกด้านของ Zontes 350E นะฮะเกือบครบแล้วนะแต่เดี๋ยวขอตัวไปจิบกาแฟก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปดูวิวสวยๆแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจในประเด็นแรกบ้างครับผม ไปกินกาแฟก่อนไป เขาเรียกว่าแบมคาเฟ่นี่ผมเดาว่าน่าจะทำจากไม้ไผ่นะผมเดาก่อนเลยนะพี่เข็มว่าแบมคาเฟ่น่าจะเป็นไงน่าเป็นไงคิดว่าน่าจะเป็นอะไร
Bamboo.
Bamboo ใช่ไหม สำหรับคนที่ไม่เคยมาผมก็ไม่เคยมาครับแบมคาเฟ่นี่เป็นร้านกาแฟทำด้วยไม้ไผ่อยู่ท่ามกลางดงตาลนะอยู่ริมทะเลหาดเขาเต่าครับ เรื่องความสูงเบาะนะครับก็ไม่ได้สูงเกินไปครับจอดไฟแดงก็ขยับก้นไปข้างหน้าแล้วก็เอาเท้าลงข้างหนึ่งนะก็สามารถยืนได้อย่างเต็มเท้าครับถ้านั่งที่มันดีแบบนี้ smooth แบบนี้ทำให้เราขี่แล้วรู้สึกไม่เหนื่อยมีความสนุกกับการขับขี่จนถึงตอนนี้เลยแล้วก็มีช่วงที่เลี้ยวโค้งเยอะด้วยฮะพอรถมันช่วงดีแล้วเนี่ยการ control เข้าโค้งก็ control ง่ายครับ ขี่แล้วรู้สึกว่าเราไปในโค้งได้อย่างไม่ขืนนั่นเองฮะ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงประเด็นช่วงล่างกันต่อจากนี้ไปครับ เอาล่ะทุกคนฮะตอนนี้ผมก็เดินทางถึงหัวหินแล้วครับระยะทางก็วิ่งไป260กิโลแล้วนะแล้วก็เรียกว่าได้บทสรุปในเรื่องของประเด็นแรกเรื่องของการ control การควบคุม Zontes 350E ครับตัวที่ผมขี่มาใน route แรกฮะบอกเลยว่าผมมีความประทับใจมากๆครับกับการ control รถรุ่นนี้นะเพราะว่าเขาให้ feeling การขับขี่ที่ smooth ครับคล่องตัวฮะรถนั้นใหญ่และก็ค่อนข้างจะหนักนะแต่เวลาที่เราขับเคลื่อนแล้วเนี่ยความเสถียรของการทรงตัวครับการเลี้ยวโค้งการ control มุดการจราจรต่างๆเนี่ยรถมีความ balance ดีมากๆครับอันนี้ผมเรียกว่าประทับใจมากๆครับนะไม่คิดว่าจะขี่ได้ดีขนาดนี้นะครับตัวท่านั่งของเขาเนี่ยคือจุดเด่นเลยครับเพราะว่าท่านั่งการ control เนี่ยตำแหน่งแฮนด์จะยื่นมาข้างหลังนิดนึงตัวเบาะนั่งจะมีจุดเว้าซึ่งถ้าเรายืดขาแล้วก็ขยับก้นลงไปชิดนี่เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ control รถได้ดีมากๆครับตัวนี้เขาจะมี character แบบว่า The Supporter ก็คือคอย support ผู้ขี่นะครับได้เป็นอย่างดีในทุกจุดเลยอันนี้ถือว่า Zontes เขาทำได้ดีครับแล้วก็ต้องชมจริงๆนะเพราะทำออกมาแล้วรูปร่างของผู้ขับขี่อย่างเล็กๆอย่างผมเนี่ยก็ยังขี่รถคันนี้ได้อย่างสนุกแล้วก็คล่องตัวสำหรับช่วงแฮนด์ที่ค่อนข้างกว้างเล็กน้อยแล้วก็มีการ์ดแฮนด์เนี่ยอันนี้คือเวลามุดการจราจรเราต้องกะระยะเผื่อเล็กน้อยเท่านั้นครับผมสำหรับคนที่คุ้นชินกับรถแล้วหรือคนที่มีทักษะในการ control รถก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเรื่องประเด็นแรกของการควบคุมนี่บอกเลยว่าให้ผ่านครับมิติก็ดีมากๆครับผมไปถึงประเด็นที่2ครับหลายคนอยากจะรู้นะว่าเครื่องยนต์349 cc ครับที่มาเต็มครับ36แรงม้าเนี่ยแรงบิดก็ดี character การขับขี่เป็นไงครับการเร่งแซงดีมากครับการตอบสนองคันเร่งโดยเฉพาะกลางไปปลายเนี่ยตั้งแต่รอบต้นกลางปลายเนี่ยถือว่าประทับใจมากๆครับสำหรับ 350e ฮะผมได้ความเร็ว top speed อยู่ที่ทะลุ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับการออกเดินทางแบบทริปนะครับไม่ได้เป็นการลองในสถานที่ปิดแบบนั้นนะซึ่งถ้าสภาพลมไม่ต้านนะครับแล้วก็สภาพจราจรที่ไม่ติดขัดนะผมว่าความเร็วปลายคันนี้น่าจะมีทะลุ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ครับเครื่องยนต์ฮะกำลังดีแรงดีครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเมื่อวานลองทำแล้วผมได้ประมาณ 3.2 ลิตรต่อ100กิโลนั่นหมายว่าประมาณ 30 กว่าโลลิตรนะครับซึ่งถือว่าประหยัดทีเดียวครับแน่นอนฮะถังน้ำมันของเขาก็คือความจุ 16 ลิตรนั่นเองครับสำหรับ 350e แล้วก็เปิดถังน้ำมันง่ายๆแค่กดปุ่มตรงแฮนด์ด้านขวานะครับก็ฝาถังน้ำมันก็ขึ้นมาแล้วก็จะมีปุ่มเกลียวนะครับแล้วก็มีสายคล้องป้องกันไม่ให้สายหลุดด้วยครับมาถึงเรื่องที่ 3 ครับเป็นเรื่องของฟังก์ชันนั่นเองอันนี้ถือเป็นจุดเด่นเลยครับอย่างแรกเลยนะชิวหน้าปรับไฟฟ้าครับสามารถเลื่อนขึ้นลงได้สะดวกง่ายดายเพียงแค่กดปุ่มเดียวที่แฮนด์ฝั่งซ้ายครับอย่างที่2ครับจอสีครับ TFT ครับสามารถเลือก character ของจอได้ตามที่เราต้องการด้วยนะก็แล้วแต่ความถนัดนะฮะแล้วก็จอของเขาเนี่ยก็เชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Carpet Ride นะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน Zontes Intelligent App ครับสามารถใช้งานอันนี้ user ที่เป็นเจ้าของนะก็สามารถใช้งานได้เลือกตามความต้องการครับส่วนเราถ้าเราใช้ Carpet Ride เนี่ยก็คือมันจะสามารถ Copy หน้าจอมือถือเราโยนมาที่หน้าจอของตัวรถได้เลยครับ เช่นเราเปิด map จาก Google Map ก็จะโชว์ตรงนั้นเลยครับนี่ถือว่าเจ๋งดีเดียวครับ ลูกเล่นของเรื่องฟังก์ชันเนี่ยยังมีหลายอย่างนะ รองรับการแต่งซิ่งของวัยรุ่นเลยนะฮะโอ้เจ๋งจริงๆครับผม เพื่อนๆครับเรื่องของฟังก์ชันที่เจาะรายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ full review ซึ่งจะมีนัดนำรถคันนี้ไปวิ่งเต็มทริปอีกครั้งหนึงเดี๋ยวจะมาเจาะเพิ่มให้ดูละเอียดอีกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็น feeling การขับขี่ครั้งแรกแล้วกันนะครับผมอีกจุดหนึ่งก็ที่ชอบมากเลยก็คือประเด็นที่4ก็คือเรื่องเบรกและก็ยางครับเรื่องช่วงล่างครับโช้คหน้า telescopic คู่ครับแล้วก็โช้คหลังก็เป็นโช้คคู่ช่วงล่างเดิมๆนะบอกเลยว่า เอาตัวรอดได้สอบผ่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ที่เจอ bump ทางทั่วไป หรือการเลี้ยวโค้งนะ รถคันนี้ให้การเลี้ยวที่ดีมากครับ เกาะแล้วก็หนึบดีมากๆ แต่ว่านั่นคือความเร็วทั่วๆไปนะ ถ้าความเร็วสูงและมีการเลี้ยวต่อเนื่องก็จะมีรู้สึกว่ามีการโยนเล็กน้อยครับ ส่วนเรื่องยางครับเป็น IRC IZS ครับหน้า 15 หลัง 14 ครับ เป็นยางที่สอบผ่านในการใช้งานทั่วไปครับ เป็นยาง tubeless แล้วก็ล้อแม็กสวยครับ IRC ICS นี่ทำได้ดีครับ เป็นยาง scooter อีกรุ่นหนึ่งที่ลองแล้วประทับใจทุกครั้ง แล้วก็ Zontes เขาก็เลือกใช้ option ที่แบบสมราคาให้กับรถเขาครับอันนี้ถือว่าโอเคทีเดียวครับผม ยังมีเรื่องฟังก์ชันอีกนิดหน่อยก็คือตัว Smart Key ครับนี่ที่แขวนคอผมเนี่ย ก็เป็น Smart Key แบบ 3.0 ครับ ก็กันน้ำด้วยแล้วก็ใช้งานง่ายมากครับ แค่กดปุ่ม on อย่างเดียวนะครับ รถก็สามารถ control รถได้ทุก ๆ จุดเลยครับ แล้วก็สามารถทำผ่านแอปด้วยนะ การเปิดรถเนี่ย อันนี้ใช้Intelligent App ของ Zontes นั่นเองครับผมมาที่ระบบเบรกครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ได้ลองเบรกแล้วค่อนข้างจะโอเคทีเดียวครับ การเบรกดิสเบรกหน้า 218 มิลครับดิสเบรกหลังก็ 265 มิลครับ ก็เป็นจานดิสที่เรียกว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ แล้วก็ทำให้การ feeling การเบรกเนี่ยหนึบดีมาก แล้วก็ระบบ ABS ของเขาก็ทำงานเสถียรครับ ก็ยังมีเรื่องของระบบความปลอดภัยครับที่มาในรูปแบบของ traction control ครับ รถคันนี้ก็ให้ traction control มาด้วย แล้วก็จากการลองใช้งานจริงๆ จากการขี่ทริปเนี่ยผมไม่ได้ปิด TC เลยเพราะว่าอยากจะดูว่าการตอบสนองในสภาวะที่ถนนทำให้ล้อหน้ากับล้อหลังไม่สัมพันธ์กันเนี่ยจะมีเป็นไงก็บอกว่าการทำงานนี้แม่นยำแล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้ครับ รถในคลาสนี้ 350 cc อ่ะ TC เนี่ยต้องเป็น option ที่ติด standard เหมือน ABS เลยครับ อันนี้ก็ทำได้ดีนะ เอาละความประทับใจทั้งหมดของ Zontes 350e ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมจะไปลองตัว 350D ที่เล็กลงกว่ากันนี้ฮะตัวนี้ใหญ่แต่ไม่เทอะทะคล่องนะครับ ขี่ง่ายนะครับ แล้วก็น้ำหนักอาจจะเยอะนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองทำเรื่องการยกขาตั้งคู่ให้ดูว่าเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวใหญ่แต่ว่าการ balance ของเขาเนี่ยผมว่าถือว่าทำได้ดีครับผม เอาละที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางทริปนี้กับ Zontes 350E และก็ 350D ครับ รอบเข้าเมืองเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ลองขับขี่ 350D แบบเต็มๆนะครับ ตั้งแต่ไล่จากคลองโคนมาจนถึงขึ้นสะพานภูมิพลจนถึงตรงนี้ฮะก็ feeling การขับขี่รู้สึกชัดเลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปจากตัว 350D ก็คือเขาจะมีความคล่องตัวมากขึ้นครับ มีความเบานะฮะท่านั่งก็แตกต่างนะครับตำแหน่งเบาะนั่งอยู่ต่ำกว่า แล้วก็ตัวแฮนด์ก็อยู่ต่ำกว่าครับ feeling ของเขาเนี่ยจะให้อารมณ์สปอร์ต urban มากๆครับผมจะไม่ค่อย luxury เท่ากับ 350e นะครับผมจะสังเกตว่าความเร็วปลายของ 350D อ่ะก็สามารถทำได้มากกว่า 350e เนื่องจากว่าน้ำหนักตัวเขาเบากว่าหลายกิโลกรัมนั่นเองครับผมแล้วก็ aerodynamic ก็จะมีความเพรียวมีความเล็กมากกว่าครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความแตกต่าง ชอบแบบไหนก็เลือกไปใช้แบบนั้น แต่ถ้าถามผมนะ ผมก็จะเลือก 350e เนื่องจากว่าชอบความ luxury นั่งสบายแบบโซฟาซิ่งของมันนะครับผม อันนี้ก็ว่ากันไปตามชอบแต่เพื่อนๆครับเดี๋ยวนี้เราจะมี full review รถทั้ง 2 รุ่นมาฝากนะโดยเฉพาะการขับขี่แบบเต็มทริปในสไตล์มอเตอร์ครอสครับฝากติดตามต่อไปคลิปหน้าครับแล้วไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ